สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับวันนี้ผมมาชวนคิดกันครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราเนี่ยแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถูกหรือไม่ถูกครับที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันด้วยการเพิ่มขั้นตอนงานธุรการให้เพิ่มขึ้นเพิ่มเอกสารที่ต้องเขียนต้องกรอกให้มากขึ้นและหนำซ้ำครับเพิ่มการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ด้วยคนนั้นก็ต้องเซ็นคนนี้ก็ต้องเซ็นคนไหนก็ต้องเซ็นแต่สุดท้ายครับงานธุรการที่เพิ่มขึ้นกับการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ไม่จำเป็นและมากขั้นตอนเกินนี่แหละครับตัวแสบที่เป็นช่องว่างช่องโหว่ให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์คนที่โกงคนที่ทุจริตครับการที่เขาจะมีเอกสารกี่หน้าเขาจ่ายเงินครับจ่ายใต้โต๊ะให้ทำให้หน่อยทำให้เสร็จอ้าวแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดชาวบ้านก็ต้องมาเครียดครับว่ากรอกตรงนี้ยังไงกรอกตรงนี้ยังไงกรอกยังไงก็ไม่ครบมีเหตุให้ถูกเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีนะครับบางคนบอกปัดปัดไปเรื่อยๆไอ้นั่นก็ยังขาดไอ้นี่ก็ยังไม่ครบไอ้นี่ก็ยังไม่กรอกสุดท้ายจ่ายเงินมาปุ๊บเดี๋ยวกรอกให้จบเลยเหมือนกันครับดุลยพินิจครับคนนี้เซ็นคนนั้นต้องเซ็นคนนี้ต้องเซ็นคนนี้ก็ติคนนั้นก็ติสุดท้ายจ่ายให้ครบทุกลายเซ็นก็ผ่านฉลุยดังนั้นผมยืนยันนะครับว่าขั้นตอนงานธุรการที่เพิ่มขึ้นการใช้ดุลยพินิจอย่างไม่จำเป็นของเจ้าหน้าที่ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้เลยกลับซ้ำเติมปัญหาคอร์รัปชันให้หนักหน่วงขึ้นด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยทางแก้ที่ถูกต้องคือการแก้ไขกฎระเบียบครับแล้วก็เอาหลักฐานให้ชัดนะครับทำทุกอย่างให้ครบลดการใช้ดุลยพินิจนี่แหละครับที่ผมบอกว่า regulatory guillotine เนี่ยคือการแก้ไขกฎระเบียบเนี่ยที่ไม่จำเป็นเอาดุลยพินิจที่ล้นเกินออกไปเอกสารอะไรที่ไม่ต้องกรอกก็ไม่ต้องกรอกกรอกเท่าที่จำเป็นนี่แหละครับจะเป็นหนทางที่จะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ